เพราะว่าที่ผมเคยมีอยู่รายหนึ่งที่มาหาผม เอ่ยธุรกิจที่เขาทำคุณรู้จักเลยอ่ะ เจ้าตัวมาเนี่ยพ่อพามาด้วยพ่อมานั่งเจ้าตัวก็ไม่ใช่อายุน้อยๆแล้วนะมาหาผมนี่28แล้วนะพ่อมานั่งเนี่ย คุยกัน5 นาทีผมได้ยินแต่คำว่าพันล้านอ่ะหลายคำมากเลยคือพ่อแกพยายามจะบอกว่าฉันเนี่ยมีเป็นพันล้าน
มีธุรกิจพันล้านอืม
แต่ทำไมลูกเป็นแบบนี้ คือลูกแกเป็นมะเร็งลำไส้ เอาเงี้ย
ครับ
แล้วก็ไปผ่าตัดมาแล้ว แต่หมอก็ บอกว่าผ่าตัดแล้วไม่ใช่แปลว่าหายนะ ไม่ชัวร์นะ
อือฮึ
คุณต้องรักษาสุขภาพจิต ใช่ไหม แกก็กินยา
ครับ
รักษาสุขภาพจิต มาพักใหญ่อะ แล้วก็มาเริ่มคิดได้ด้วยตัวเองอะว่าการรักษาสุขภาพจิตคงไม่ใช่ด้วยการกินยาละมั้ง ใช่ไหม
อือฮึอือฮึ
ก็เลยมาหาผม
ครับ
นะฮะก็สรุปรวมความก็คือ พ่อแม่เขาเนี่ยสอนให้ลูกเนี่ยเป็นคนกระตือรือร้น แต่ว่ามันเกินเขตขีดที่ควรจะเป็น เช่นอะไร ก็ดีนะฟังดูดีบุคคลภายนอกนี่จะรู้สึกดีมากเลยประหยัดมัธยัสถ์
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
ไม่เที่ยวเล่นไม่ทำอะไรที่คิดว่าเหลวไหลไร้สาระฟุ่มเฟือยเงินทองฟังดูดีนะครับใช่ไหม
ครับ อือฮึ
รู้จักเอาเงินมาลงทุนทำธุรกิจ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่าเอาเวลาว่างไปสูญเปล่าๆทุกเวลาวินาที มีเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเวลาแต่ลูกเครียดมาก
อืม
พี่น้องทุกคนแข่งขันกัน เพราะพ่อก็จะกดดันลูกทุกคน
คือคนที่มานี่ คือพ่อพามาหรือว่าลูกอยากมาเองหรือยังไง
อันนี้ไม่ได้ถามนะคงรวมๆกัน
<laughs> อ๋อ
นะคงรวมๆกัน นะฮะ แต่ได้จะเป็นตัวลูกเป็นหลักนะ น่าจะเป็นตัวลูกเป็นหลัก
ครับครับ
นะฮะ เช่น ประมาณว่าแบบคนไหนเรียนหนังสือไม่เก่งตามไม่รัก
มันกดดันเด็กเด็กด้วยใช่ไหม
เลือกเรียนต้องเลือกเรียนในสิ่งที่ช่วยทำธุรกิจช่วยธุรกิจของครอบครัวได้ไม่งั้นป้าไม่รัก
อืม
อะไรเงี้ยนะ ทุกคนต้องเก่งต้องขวนขวายไม่งั้นป้าไม่รัก
อือหืออือหือ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเนี่ย ไม่คุยกัน
เพราะแข่งขันกัน
ทุกคนแข่งขันกันหมด เขาบอกว่าณวันที่เขาป่วยเป็นมะเร็งลำไส้แล้วผ่าตัดเนี่ย นะ แม้แต่พ่อแม่เนี่ยยังมาเยี่ยมกันคนละหนเอง
อื
พี่น้องเนี่ยก็มาเยี่ยมกันคนละหนหนึ่งมาเยี่ยมกันคนละหนหนึ่งอ่ะวิธีการพูดคุยสีหน้าแววตาท่าทางเนี่ยบ่งบอกให้รู้ว่าฉันมาเป็นพิธี
ม
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองสีหน้าแววตาท่าทางบ่งบอกให้รู้ว่า
อืม
เธอสามารถตายได้นะเธอควรจะตาย
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอครับ
<laughs> ไม่น่ารอด
มีการส่ง <laughs> แอบส่งกระแสจิตกันด้วยว่า ตายไปเหอะอย่างเงี้ย
เขารู้สึกได้เลยว่าแบ้บ
โอ
เหมือนกับแบบพี่น้องไม่ยินดียินร้ายอ่ะในการที่เขายังมีชีวิตอยู่อ่ะ
โอ้
เผลอๆถ้าเขาตายอาจจะมีความสุขด้วยซ้ำไปหมดตัวหาร
อือหือ
อะไรแบบนี้เขาบอกเขาไม่มีความสุขเลย นะเขาไม่มีความสุขเลย แต่ตัวเขาเองเนี่ย เขาเล่าอย่างนี้ให้ผมฟังเนี่ย มันก็มีอยู่สองสามอย่างที่ผมเตือนเขาข้อที่หนึ่ง
ครับ
นะ มีวันหนึ่งเนี่ยคุยกันเสร็จเขาลุกขึ้น จะกลับบ้านละ นะเขาบอกว่านี่ไงพ่อสอนให้ประหยัดมัธยัสถ์ใช่ไหมจนเหมือนคนขี้เหนียว เงินทองก็มีเยอะแยะมันใช้ซื้อความสุขก็ได้ ใช่ไหมอยู่บ้านว่างๆไม่ได้ต้องอ่านหนังสือตลอดเวลา นะต้องเรียนให้เก่งนี่เขาจบวิศวะสองวิศวะนะ
ครับ
เอาง่ายๆจบวิศวะจุฬาไปต่อโทวิศวะอีกรอบนึงไอวี่ลีกด้วยนะ
อืม
เห็นไหมระดับไหน แต่แล้วก็กลับมา ก็มาทำงานในธุรกิจครอบครัวเอาเงี้ย นะฮะซึ่ง นั่นน่ะ พอเขาลุกขึ้นมาเนี่ย นะฮะ บังเอิญเลยเห็นสองอย่างพร้อมกันหนึ่งเนี่ยเห็นเข็มขัดเขา เข็มขัดเขาเนี่ย แตกลายงา หนังเข็มขัดเนี่ยแตกลายงาเลย คือเก่ามาก
อ๋อ
แล้วก็บังเอิญก็พอลุกปุ๊บโทรศัพท์ของเขาเนี่ย หล่นลงไปเนี่ยมันอย่างนี้ทันทีแล้วเขาก็หยิบขึ้นมาประกอบกัน
ครับ
ขอโทษครับมีหนังสติ๊กเอามารัดด้วย ผมบอกอุ้ยตายแล้วครอบครัวคุณธุรกิจพันล้าน
อ๋อ
คุณใช้โทรศัพท์มือถือเอาหนังสติ๊กพันกันน่ะ
อ่า
คือเขาบอกว่า ครับก็มันยังใช้ได้อยู่ แล้วเนี่ย สายเข็มขัดคุณเนี่ย แตกลายงาแล้วว่ะ
อ่าฮะ
ครอบครัวคุณธุรกิจพันล้านน่ะ ก็ผมเห็นว่ามันยังใช้ได้อยู่
อืม
นะสิ่งนี้มันบอกว่าหนึ่ง คุณก็เอานิสัยพ่อคุณมาใช้ เราไม่ชอบอะไรของพ่อเราเราก็เอานิสัยนั้นมา นะคุณบอกคุณพ่อคุณเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลาคิดอยู่แต่เรื่องเงินเงินทองทอง คุณก็ซึมซับนิสัยมา
ครับ
นะข้อที่หนึ่งข้อที่สองจากการสนทนากัน คุณบอกว่าคือเขาเนี่ย เขาก็ขอเงินพ่อมาก้อนก่อนหน้านะ
ครับ
ขอเงินพ่อมาก้อนหนึ่ง10 ล้าน20 ล้าน ก็มาลงทุนอสังหา
อืม
สร้างคอนโดขาย
อืม
ขายได้กำไรก็ต้องเอาเงินไปคืนพ่อนะ แต่ว่าแบบอุ้ยเขาบอกรายได้เข้ามาเยอะมาก
อืม
เยอะแยะโอ้โหมีหลายสิบล้านเลยแหละ
อืม
นะ นั่นน่ะ แต่คุณบอกว่าเนี่ยรักษาตัวให้หาย หายแล้วก็จะได้ใช้เงินที่มีอยู่ เพราะว่าช่วงที่เขาไปผ่าตัดเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีชีวิตรอดไหม ใช่ไหม
อืม
นั่นน่ะ ผมบอกเขาว่า คือถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมรู้ว่าผมเป็นมะเร็งนะ เงินคงหมดภายในปีนั้น
อืม
ผมไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ถูกไหม
อ่า
หรืออย่างและแย่ผมก็คงใช้มันครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งเก็บไว้
ครับ
แต่คุณเนี่ยคุณไม่ใช้เงินที่ตัวเองมีสักบาทเลยคุณบอกรอหาย แล้วถ้าบังเอิญคุณตายอ่ะ คุณจะเสียดายไหมเนี่ย ที่คุณไม่ได้ใช้เงินที่คุณหามา อีกอันหนึ่ง มีแฟนไหมถามเขา มี แฟนทำงาน นะแฟนทำงานเป็นพนักงานบริษัทคบกันมากี่ปีแล้ว คบกันมา4 ปี ผมบอกโอ้ คบกันมา4 ปี ถ้าผมเป็นคุณนะ ผมจะให้แฟนผมเนี่ยเลิกทำงาน นะอย่างแย่ก็ภายใน1 ปีหลังจากคบกัน อย่างเร็วก็คงจะเดือนหนึ่ง ผมไม่ให้แฟนผมทำงาน
ถ้ามีธุรกิจพันล้านแบบนี้ใช่ไหมฮะ อืม
เขาก็บอกเขาก็เถียงคือเขาอยากทำงาน แล้วคุณไปคือผมถามเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเขาคือเขาพื้นฐานเขาเครียดไง
ครับ
ผมอยากจะรู้ background เหมือนกับผมถามอาจารย์
ครับครับ
คุณเจอแฟนคุณยังไง อาทิตย์ละหน ทำไมอาทิตย์ละหนน่ะ เหมือนกันถ้าเป็นผมแล้วผมจะเจอทุกวัน
อืม
หรือไม่มาเขามาอยู่บ้านผม คือเขาทำงานไกล
อ๋อ
วันหยุดถึงจะได้เจอกันที แบบเอ้ย อะไรอ่ะ นะ คือถ้าผม คือนี่ไงคือถ้าผมมีตังค์เยอะขนาดนี้ผมไม่มีเหตุผลที่ผมจะไปเจอเขาทำไมอาทิตย์ละหนน่ะ
ครับ
ผมขี้เกียจขับรถไปรับผมให้คนขับรถไปรับมา หรือไม่ก็ให้มันอยู่บ้านเดียวกับผมเลยหรือไม่ก็ซื้อบ้านให้มันอยู่ใกล้ๆผมเลย
อืม
คือแบบ ผมมึนกับ ความคิดเขามากเลย
ครับ
นั่นน่ะคือถ้าเป็นผม อะไรน่ะผมงงกับคุณว่ะ ประหยัดขนาดว่า <coughs> รถแกยังไม่ซื้อเลยแกยัง ใช้รถร่วมกับพ่อแกเลย
อ๋อ
มีคนขับรถพ่อมีคนขับรถให้คนขับรถพามาส่ง ขนาดนั้นเลยผมบอกคุณน่ะ นั่นน่ะ เปลี่ยนความคิดใหม่ให้หมดเลย นะเอาเงินมาใช้ ไปผ่อนคลายบ้าง ไปสปายังไม่เคยไปเลย
อืม
นั่นน่ะไปสปามันหลังจากที่ผม แนะนำเขาเนี่ย
ครับ
หลังจากผมด่าเขาไปเนี่ย รู้จัก ไปเที่ยวไปซื้อเสื้อผ้า พาแฟนไปนอก
อืม
นะ แล้วก็ ก่อนณวันที่เขาบอกเขาหายดีแล้ววันนั้นน่ะ เขาบอกเขาซื้อ BM ใหม่มาคันหนึ่ง
อืม
เขาก็บอกเขาก็รู้สึกมีความสุขดีนะ จะเก็บเงินไว้ทำไม ตายแล้ว นะ ที่เล่าให้ฟังเนี่ย นะเพราะมันมีหลายมุม ใช่ไหมคือเอาอะไรที่มันพอดีพอดี นะ เอาอะไรที่มันพอดีพอดี ทีนี้